สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการผู้ที่สอนบุญสร้างนะครับแล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการ mix texture pack นะครับผมวันนี้นะครับเราก็โหลด texture pack 2อันนี้มานะครับผมต้องการแบบให้อะไรให้ อินเทสเนี่ยผมมีอยู่เจจู2 resource pack ครับ texture pack นะครับนี่คือ Infinite ของเอ็กซ์เนโรรับแล้วก็ ของ PC นะครับโอเคเป็น texture pack 6ไว้แล้ว PC มา mix ให้กลายเป็นสีชมพูให้ทำเป็นให้กลายเป็นสีชมพูแล้วผมจะมาสอนเลยครับ ก่อนอื่นครับ นี่ครับแตกไฟล์ กดแตกไฟล์ครับผมกดแยกไฟล์นะกดแตกไฟล์ของเนี่ยแบบนี้นะครับ กดแบบนี้นะผมยอแบบนี้ กดตกลงไป กดใส่ไปว่าจะพอเสร็จแล้วจะได้เอ้ยผมเดี๋ยวจะสอนเลยดีกว่ามา เดี๋ยวผมเนี้ยกด แยกไฟล์ ตกลง โอเคมา ก็ได้นะครับแล้วก็ สร้างโฟลเดอร์ของตัวเองขึ้นมาก่อน เรียกว่าอะไรก็ได้ เอ้ยมันต้องยังไงนะโอเค มิก ชื่อว่ามิกไม่ใช่มิกดิ เป็นชื่อว่า test ทดสอบ โอเค เราก็ได้มาแล้วใช่ไหมครับ โอเคเราก็เปิดไฟล์นี้มามันอันนี้ไม่ต้องกดแตกไฟล์นะ จะสอนไม่เข้าใจ <coughs> นี่นะครับเราก็กดเอาเนี่ยนะไออะไร s เซนอะไร กด ใส่มาวางอันนี้ไม่ต้องสนใจนี่คือรูปภาพนะครับอันนี้คือแบบมันจะเขียนด้านล่างอันนี้กดอันนี้มันก็พอนี่สำคัญมากสุดแล้ว กดมาเลย หลักรอแป๊บเดียว ไม่นาน มันแบบมันเยอะมากข้างในนะ เฮ้ยได้ไหมอ๋อได้แล้วโอเค เสียงที่เรายังไม่ได้ กด เออไม่ใช่โอ้ยกดผิด กด เปิดไฟล์ที่แตกไฟล์ไว้นะผม นี่มันจะมีอะไรใช่ไหมกดตามผมนะได้ที่เข้านะกดเนี่ยครับอันหนึ่ง ก็มาครับ แล้วก็ texture มันจะมีแบบ GUI ฟอนต์อะไร entity อะไร effect บล็อกอะไรก็ไป ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนไอเทมนะเป็นดาบไปเลย นี่ครับ นี่ โอเค สมมติโอ้ยเราอยากแบบ ไหน อยู่ไหนเนาะ แอปเปิลทอง DKF นะ อุ้ยธนูแอปเปิลตกเรื่องไม่สวยจากตรงนี้กดลากไปสองอันกดลบปั๊บ โอเคแล้วก็กดลากตรงนี้ตรงอันเนี้ย เข้ามาแทน ง่ายไหมโอเคแล้วก็ถือว่าการเป็น Mix เอานะนี่ Mix เอานะ แล้วก็ ต้องการอะไรครับ ต้องการอะไรเดี๋ยวเราหา สนุกสวยอยู่แล้ว ต้องการโอ้ยเนื้อโอ้เนื้อไม่สวยเลย โอ้เนื้อไม่สวยเลยลบไปดีกว่า ลบไปไว้ไม่เป็นไรเฮ้อมาสวยก็ลบไป นี่เนื้อเราก็เอามาใส่ต่อ แล้วก็ลากมาใส่ ลากมาใส่นะครับ ฮะ อะไรอะ นี่ โอเค มันก็ดู โอ้ไก่ อะไรกันไก่ไม่สวยโอ้ลบไก่ใช้ไม่ได้ไก่ กดไปเลยออกไป ไก่ไม่สวยนะไก่ก็ กดตัว C นะครับเพื่อค้นหากดตัวอะไรก็ได้ครับที่มันแบบน่าเชื่อนะ เฮ้ยไก่หาย อ้าวเฮ้ย จะไม่ใส่ก็ได้นะผมโอ้นี่ไงอยู่ด้านล่างเลย ไก่โอ้ไก่ เอาไก่นี่ดีกว่า โอเคใส่เข้าไป อันนี้อะไรอ่ะ ผมบางวันจะไม่ใส่ก็ได้นะ นี่ครับเหมือนกับอะไรอ่ะ นี่อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ลบไปพอลบ ไปยังไงมันก็ขึ้นของแบบ default ให้อ่ะผมว่า นี่พวกสตริงอะไรเนี่ย มันไม่ช่วยอะไรเลยแผ่นซีดีก็เก็บไว้ก็ได้ครับ แล้วก็อะไรอ่ะ เอาเป็นแค่นี้เลยกัน แล้วก็ กดออกไปนะครับมันอันนี้ GUI ไม่ต้องฟอนต์ไม่ต้อง อะไรอะที่มันในหน้า particle นี่ไง particle นี่ particle กดตัว P นะกดตัว P มันก็จะมีขึ้น แพ็กนี่ particle กดลบตรงนี้ออกครับผม delete ไป แล้วกดตรงนี้ลากเข้ามาใส่แทน ไอ้เว้ย Particle ครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมสวยมากเลยบอกก่อน สวยนะครับสวย เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมแสดงให้ดูเลย แล้วก็อะไรกัน ก็เป็น แค่นี้กันครับ mix แบบไม่ง่ายนะครับก็สำหรับ mix โอ้ยใครเดี๋ยวพี่ตาโทรมานะผม mix แบบนี้นะครับทำง่ายๆนะเพื่อนผมสอนมาโอเคครับก่อนอื่นนะผมก็เดี๋ยวพี่ตาโทรมา กดตรงนี้นะกดตรงนี้นะกดตรงนี้ครับผมแล้วก็กดตรงนี้กดตรงไหนวะตรงไหนวะตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเข้าเอกสารตรงจังแป๊บนึงนะตาโทรมาขออภัยแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับผมเป็น test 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 แล้วก็ซิปโอ้ยตาโทรมาเลทไหมเนี่ยว่าตาว่าแบบนี้ เอ้ยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนขอคุยอะไรกับคุณเขาหน่อยแป๊บนึงโอเคไม่ต้องหรอกปิดไปเลยเฮกะ เข้ามาครับ เดี๋ยว ตัดคลิปก่อนครับโอเคครับผมก็ได้ ไปบอกอะไรหน่อย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนครับ เดี๋ยวครับ เข้าไหมครับเข้าไหมครับไปเกาะเลยนะครับ <laughs> ชัดจริงๆแต่ขอตัดคลิปตอนเข้าไหมครับได้นะครับผม กดเข้าเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเข้าข้างหน้าเลย ผมลงมดเยอะ คลิปพวกกูตัดคลิป <laughs> ถึงนี่เลยโอเค นะครับผมจะถ่ายจอเล็กเล่นครับ นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายจอเล็กเล่นนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวหาไปดูไม่ต้องตัดแล้วว่าจะตัดคลิป โอเคนะครับผม รอแล้ว เกมได้แล้วอันนี้เจ๊แพ็คคอเซสแพ็คสวัสดีของผม อะไรมันขึ้นเดี๋ยวตัดคลิปดีกว่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อเซฟแพ็คหน่อยดีกว่า สามารถกดเปลี่ยนชื่อได้ตามปกตินะผมเปลี่ยนได้เป็นสวัสดี เจแพ็คสวัสดี test นะผม test โอเค ก็จะเปิดมาก็จะได้มาแบบนี้นะ แล้วลงมาเข้ามาหน้านี้ครับผม กดโลกที่เล่นเลย โลกก็ลกหมดแล้วนะผม โลกลกนะลก โอเคครับก็ ตอนนี้เปิด Resource Pack กด Open Resource Pack ครับผมโฟลเดอร์ มันก็จะขึ้นหน้า นี้มานะครับ หรือว่าบางคนก็อยากทำแบบนี้ก็ได้นะครับ N A P D A T A เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วแต่คนเอ้ยจะจบคลิปอะโอเคครับเดี๋ยวต่อ part ตอนที่2เลยนะ